สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะ นกบอกเลขบอก ตัวอะไรยาย
เก้าจี้ เก้าจี้เก้าจี้นี่ว่า
ฝนตกเมื่อคืนนะคะท่านผู้ชมต้นไม้ล้ม พายุ เมื่อแป้งมาสิใส่แล้วท่านผู้ชมแต่ว่าแนวมาขอแนวทางคือเก่าหวยลาว เจ้าป่านะคะนำโชค อาจจะมองเห็นเป็นตัวเลขโชคลาภไปเอาแป้งมาใส่กันนะ
กินใบกระท่อมหมอ กินใบกระท่อม กูไม่เคยกินเกลือเลย แย่ มันบ่กินเยอะบ่กล้า แค่กินจักจะมันใบกระท่อม ถ้าเจ้าละซื้อ ผมนั่นจะนั่ง กูลุง กูลุงน้อยเขาต้มกิน เมื่ออีบุ๋มก็แบบ เมื่อก่อนก็แบบ ลูก หลานเยอะ อามานี่เชื่อกับนี่เชื่อ นี่ที่ต้มนี่ยัง นี่ว่าที่ต้มใบกระท่อมกินนี่หว่าเท้านี่ก็ กูก็ไม่กล้ากิน เบื่อตายเลย
นะคะก็เป็นความเชื่อนะคะส่วนบุคคลนะคะชื่นชอบก็ตามนะคะไม่ชอบเราก็ผ่านนะคะ แม่หน่อยมาเบิ่งกันนะมาเบิ่งเด็กให้แหน่เห็นตัวใด เพิ่นให้โชค นี่เอาแป้งซิดใส่ล่ะ เขาขอเลขลาวเด้อเลขลาวหมดแรงเด้อยาย เลขลาวหมดแรง มึงเนี่ยเห็นบ่
เลขถูก ห้า
เนาะ
ห้า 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 50บ่เขียว
บ่
เออ
ออกแต่
50
50ได้ว่ามัน51หมด นี่ นี่เลข นี่เลข5นี่เลข7มันบ่57เด้อ มันบ่ สามตัวตรงๆเด้อปู่เด้อเลขลาวมาแรง
ก็ว่าทั้งเทิงเป็นเก้าเลยตัวเนาะ 950มันเลขศูนย์บ่วะ
จะมาคล้ายๆกัน เบิ่งเลขถูกนำเก่ายังเบิ่งเลขถูกกับเก่า
หืม
557เนาะ
อืม
57
มึงยังคือเลขหนึ่งมึงยังคือเลขเจ็ด
57กับ51คล้ายๆกันเนาะ
อืม
เดี๋ยวรอลุ้นเลขถูก
นะคะ ส่วนยายหน่อยเห็น50นะคะเมื่อยังคือ57 51นะคะ
96966ส่วนตัวเลขที่มองเห็นเป็น51 51กับ57เนาะ มึงเนี่ยมางามเถอะเลขไหม
แต่มันก็เป็นตัวเลข
นี่เลขถูก
เอาทูบบ่นี่
อืม
นะคะ ส่วนเลขทูบนะคะ966มันจะหนึ่งคือ956นะคะ